สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณฟองสนานจามรจันทร์มานำเสนอครับ เตรียมรับมือน้ำท่วมวงกว้าง รูปที่หนึ่ง ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และเกณฑ์น้ำท่วมวงกว้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงพายุเข้าและช่วงสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน รูปที่สอง คำทำนายให้ไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปรากฏการณ์น้ำท่วมเมืองวงกว้างและช่วงอันตรายทางน้ำ ก่อนที่จะมีกรมอุตุนิยมวิทยาที่มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อมด้วยสรรพกำลังทางวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญไว้พยากรณ์อากาศนั้น ทางโหรก็มีโหราศาสตร์อุตุนิยมวิทยาพอจะเป็นแนวทางให้อาศัยพึ่งพา อย่างน้อยก็พอจะคลำทางให้ได้รู้กรอบเวลาล่วงหน้าเรื่องน้ำท่วม หรือฝนแรงหรือพายุหรือโรคระบาดหรือแผ่นดินไหว หรือข้าวยากหมากแพงหรือทุกพิกภัยได้บ้าง ขึ้นอยู่กับว่าจะจับหลักใดมาทำนายและให้ความสำคัญขนาดไหน บางปีพวกที่เรียนโหรรู้ล่วงหน้าเป็นปีๆในภาพกว้าง เช่น คราวระบาดของโควิด สิบเก้า ก็พอจะรู้ล่วงหน้าว่า ภัยอาเพศขนาดใหญ่รอจังหวะเกิดในเมือง มฤตยูจรศูนย์เจ้าของภัยอาเพศเดินในราศีเมษทับลัคนาเมืองและโลก หรือเมื่อคราวพายุปาบึกเข้าเมื่อ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น ผู้เขียนจำได้ว่าคำนวณการเข้าของพายุคลาดเคลื่อนไม่กี่วัน หรือคราวแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนไปทั่วเมืองที่มีศูนย์กลางที่เมืองมันดาเลย์ เมียนมา แล้วตึกสตงที่กำลังก่อสร้างถล่มราบกองเป็นภูเขาเหล่ากา เมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เขียนก็พอจะรู้ว่าจะเกิดเหตุ และทำนายเตือนไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ปีนี้แผ่นดินไหวจะกลับมาเป็นปรากฏการณ์สำคัญ เพียงแต่ไม่มีภูมิพอที่จะรู้ที่เกิดและระยะเวลาเกิด และประเมินความรุนแรงพลาดมากนึกว่าคงจะเพียงแค่ตึกสูงสั่นไหว แล้วก็สงสัยว่า กลางพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ปรากฏการณ์แผ่นดินไหวอีกรอบจะกลับมาอีก สำหรับเรื่องน้ำฟ้าน้ำฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เมื่อเข้าช่วงฤดูฝนหรือหน้ามรสุม เมืองก็ได้ทั้งร่องฝนและอิทธิพลของหางพายุหลายรอบ ซึ่งมาถึงวันที่ปิดต้นฉบับน้ำในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนหลักภาคเหนือรวมกันแล้วร้อยละแปดสิบของความจุรวม ส่วนภาคอื่นก็ลดหลั่นลงมา โดยอ่างที่น้ำน้อยขอดก้นอ่างก็มีไม่กี่แห่ง รวมทั้งลำตะคองที่ยังเรี่ยเรี่ยก้นอ่างจนน่าใจหาย ซึ่งที่นี่ผู้เขียนก็ลุ้นทุกปีจนเหนื่อย อยากให้น้ำเต็มอ่าง ส่วนสถานการณ์น้ำจากนี้เป็นต้นไป ขออ้างอิงจากที่เขียนทำนายดวงชะตาเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่น่าจะย้ำอีกครั้ง เพราะหนึ่งในคำถามยอดนิยมที่ผู้เขียนถูกถามเสมอคือ น้ำจะท่วมไหม บางท่านถึงขนาดไปลงทุนซื้อที่ดินบนที่สูงไว้ด้วยกลัวน้ำจะท่วม คำตอบคือ ต่อไปนี้โอกาสน้ำท่วมในเมืองแบบวงกว้าง โดยใช้หลักโหราศาสตร์อุตุนิยมวิทยาจับคือ หนึ่ง กรอบกว้างๆคือ โอกาสที่น้ำจะมากกว่าช่วงเริ่มหน้าฝนที่ผ่านมาอย่างมีนัยสำคัญ จนจะท่วมกว้างมากหรือหลายจุดหลายจังหวัดหลายช่วง ประมาณระหว่าง สอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเอากลมๆ คือต้นตุลาคมถึงปลายธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่วงเวลานี้จะมีเหตุปัจจัยให้ปริมาณฝนจะตกมากผิดปกติจากร่องฝนทั่วไป พฤหัสบดีจรห้าเดินในราศีกรกฎธาตุน้ำเมืองอุดมไปด้วยน้ำ บางช่วงลงแบบฟ้ารั่ว สอง แคบเข้ามา ระยะที่พายุหมุนเขตร้อนในระดับดีเพรสชันขึ้นไป มีโอกาสจะเข้าเมืองอย่างน้อยหนึ่งลูก คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป พระอังคารจรสาม เดินในราศีพิจิก ทำมุมฤทธิโยคถึงพระเสาร์จร และพระราหูจรแปด ที่เดินในราศีกุม สาม เนื่องจากเมืองอยู่ในระยะที่เกณฑ์อุบัติเหตุ หรืออุบัติภัยใหญ่รอบสามและสี่ของปีเป็นสื่อล่ออยู่ จึงระหว่างประมาณ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมืองต้องระวังปรากฏการณ์บาดเจ็บล้มตาย เสียทรัพย์สินเงินทองขนาดใหญ่ ที่มีปัจจัยจากลมพายุน้ำ พระศุกร์กาลกินีจรหก เดินในราศีพิจิกธาตุน้ำ พบมรณะดวงเมือง แต่ไม่ว่าต่อไปนี้น้ำจะท่วมเพียงใด ข่าวดีคือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ใช่ปีมหาอุทกภัยเหมือนที่เคยเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนเดือดร้อนหนักและเสียหายวงกว้างติดอันดับโลก คราวนั้นเปรียบได้เหมือนข้าศึกคือน้ำตีฝ่าบ่าลงมา แล้วล้อมเมืองจนมาถึงกรุงเทพเกือบทุกทิศทุกทางเลยทีเดียว ส่วนปีหน้าไม่แน่ เพราะมีเกณฑ์ใหญ่ล่อให้เกิดอยู่ เมื่อแกะคำตอบจากดวงดาวได้จะแจ้งให้ทราบต่อไป แต่ทั้งหลายทั้งปวงควรเงี่ยหูฟังกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นดีที่สุด เพราะนั่นคือมืออาชีพจริงๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ